โต๊ะเสวยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกครั้งที่เรามีโอกาสเข้าสู่พิธีมหาสนิท จึงเป็นเวลาที่เราทั้งหลายได้รู้ว่าเราอยู่ใกล้พระองค์ เป็นเวลาที่เรารู้ว่าเราจะได้รับพระพรพระสัญญาที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายได้รับการกระตุ้นเตือนว่าชีวิตนั้นไม่ง่ายเลย ชีวิตของพระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์ทรงอยู่ในโลกนี้พระองค์ก็ไม่ง่ายจริงๆตลอดสามปีพระองค์ทรงอยู่บนความยากลำบาก อยู่บนน้ำตาอยู่บนความขัดแย้งอยู่บนความขัดสน สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างแต่พระองค์ทรงน้อมรับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นน้ำพระทัยของพระบิดา และอะไรก็ตามที่เป็นน้ำพระทัยของพระบิดานั้น จะเกิดผลที่ดีอย่างยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ในค่ำคืนวันนั้นเมื่อพระองค์ทรงอยู่ที่โต๊ะเสวยกับเหล่าสาวกพระองค์ทรงให้ประกอบพิธีมหาสนิทนี้ เพื่อเป็นการบอกกับเหล่าสาวกว่าสาวกกับพระองค์นั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คริสเตียนกับพระองค์นั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเมื่อเราทั้งหลายได้เข้าสู่พิธีมหาสนิทนี้เราก็ได้แสดงถึงความรักแสดงถึงการที่พระเจ้ามีพระพรในชีวิตของเราทั้งหลายการเข้าสู่พิธีมหาสนิทจึงเป็นโอกาสที่เราได้ทบทวนชีวิตของเราว่าชีวิตของเราได้ตัวได้ตายต่อตัวเก่าหรือบาปหรือยังเมื่อเราทั้งหลายอยู่ที่นี่เราได้รับการบังเกิดใหม่ขึ้นในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและเราจะรักษาความเชื่อรักษาความบริสุทธิ์รักษาชีวิตคริสเตียนไว้จนวาระสุดท้ายของชีวิตของเราเพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้จึงขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายได้อยู่ที่นี่ด้วยกันก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีมหาสนิทนี้ด้วยกันผมอยากจะให้พี่น้องที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวบอกกับพระเจ้าว่าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคนบาปที่ไม่สมควรต่อพระคุณของพระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคนที่อ่อนแอล้มเหลว แต่ด้วยความรักของพระองค์ ด้วยการไม่ถือโทษของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงได้รับเสริมเรี่ยวแรง ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงเป็นบุตรที่พระองค์ทรงรัก ข้าพระองค์หลายจึงสามารถที่จะรับความปิติยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้อยู่ที่นี่ด้วยกัน โปรดประทานความชื่นชมยินดี โปรดประทานกำลังใจใหม่ให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดประทานความคิดสติปัญญาแบบใหม่ๆให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะเต็มเปี่ยมด้วย พระคุณของพระองค์ในทุกๆวัน ขอพระองค์ทรงประสิทธิ์สถิตอยู่กับพี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนด้วย ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เมื่อขอบพระคุณแล้วนะครับ <coughs> ในคืนวันนั้น พระเยซูทรงหัก นะครับ ขนมปัง พระองค์ตรัสว่า นี่เป็นกายของเรา ซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย จงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเรา เพราะนั้นเราทั้งหลายมาที่นี่ อยู่บนโต๊ะมหาสนิทด้วยกันเพื่อจะระลึกถึง องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะนั้นขอเชิญมัคคณายกนะครับที่จะเป็น ผู้นำ ขนมปังนี้ซึ่งเป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ไปให้กับพี่น้อง ในขณะที่พี่น้องที่เป็นคริสเตียนแล้วถ้ามองไปแล้วที่นี่ก็เกือบทั้งหมดเป็นคริสเตียนอยู่แล้วท่านที่บัพติศมาแล้วนะครับ ท่านสามารถจะรับขนมปังนี้ได้แต่ถ้าท่านใดรับเชื่อแต่ยังไม่ได้รับ บัพติศมาก็ให้ขนมปังนี้เลื่อนจากท่านก่อน และ เร็วๆนี้ผมเชื่อว่า เราจะได้ร่วมที่โต๊ะเสวยขององค์พระผู้เป็นเจ้านี้ด้วยกัน เมื่อเรารับขนมปัง ให้เราอธิษฐาน ให้เราขอบพระคุณพระองค์ ในขณะที่เรายังไม่ได้รับขนมปัง ให้เราอธิษฐานเช่นกัน แล้วก็บอกกับพระองค์ว่า ลูกปรารถนาที่จะรู้จักพระองค์ ลูกปรารถนาที่จะใกล้พระองค์ สอนข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด ขอเชิญเราทั้งหลายที่จะยืนขึ้น พระองค์ทรงหักและพระองค์ก็ทรงตรัสว่า จงทำเช่นนี้เพื่อระลึกถึงเราขอเชิญทุกท่านที่จะรับประทานขนมปังนี้ด้วยกัน เชิญนั่งครับ หลังจากรับประทานอาหารแล้ว พระองค์ทรงหยิบถ้วยขึ้น ด้วยอากัปกิริยาเดียวกันตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ โดยโลหิตของเรา จงทำอย่างนี้คือเมื่อใดที่ท่านดื่มจากถ้วยนี้จงดื่มเพื่อระลึกถึงเรา ขอเชิญมากายกครับ น้ำองุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์แทนพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทรงหลั่งพระโลหิตของพระองค์ ที่บนกางเขนนั้น โลหิตของพระองค์ทรงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เจ็บป่วย ความทุกข์ใจ ความท้อใจ ไม่ใช่เพราะว่าพระองค์ทรงสมควรจะได้รับ แต่เพราะพระองค์ทรงรักเราทั้งหลาย จนได้รับ ความทุกข์ลำบากเหล่านั้น เพื่อเราทั้งหลายจะได้ชีวิต เพื่อเราทั้งหลายจะได้รับการเปลี่ยนแปลง เพื่อเราทั้งหลายจะเป็นคนที่มีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในขณะที่เรารับน้ำองุ่นนี้ จึงเป็นการเข้าส่วน ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นการประกาศว่าเราจะติดตามพระองค์ตลอดไป เพราะว่าเมื่อใดที่พวกท่านกินขนมปัง และดื่มจากถ้วยนี้ ท่านก็ได้ประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จมาขอเชิญเราทั้งหลายทุกคนที่จะยืนขึ้น และดื่มน้ำองุ่นนี้ด้วยใจที่ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกัน หลังจากนั้นจะขอเชิญมนโงนะครับที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า อาเมน ให้เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมนให้เรารับพร ขอพระคุณความรักและสันติสุขซึ่งมาจากพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงเป็นตรีเอกภาพ ผู้ทรงอำนวยพระพรให้กับท่านทั้งหลายได้ตั้งแต่วันนี้จนสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน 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 อา ขอเชิญนั่งนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเรามีรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราเชิญที่จะมารับประทานอาหารด้วยกัน เปิดไม่เป็นไรได้โอเคจะช่วยก็ได้ช่วยก็ได้ช่วยเปิด โอเค อืม อืม ผมไม่ค่อยได้อธิษฐานเรื่องดินฟ้าอากาศแต่ว่าอธิษฐานเผื่อสุขภาพเผื่ออะไร อืมอาเมน